ทำไมไปไม่ให้เขาทำนิ้วก้อยให้วะ เขาบีว่า เพียงแค่ปลายเล็บเนี่ยมัน ใช่ค่ะ
คนดังอะ ฉันอยากได้
ใช่
เอาเราเอ่อฟองน้ำไปตบหน้าเขาสักทีก็คือภูมิใจแล้ว
ไลฟ์สดอยู่
ขอนิดนึง
ฟังนะ ไทยไลฟ์สดอยู่ ถ้าพี่บอกว่าไทยตั้งนี่ก็ได้ จะต้องทำอะไรให้เราโดยที่เราไม่โป๊ไม่อะไร ถึงจะยอมตั้งนะ แต่
โอเค
ถ้าถือไว้อะ ถ้าถือไว้เนี่ย ก็ไม่มาตั้งหน้าพี่นึกออกปะ
อืม
ไปตั้งตรงที่ตัวเอง ตั้งข้างหลังอะ ข้างหลังพี่เนี่ย ข้างหลังนู้นเนี่ย แล้วก็ไปตั้งแหงนขึ้นแบบนี้ ไปตั้งเงี้ย
เงี้ย
แหงนขึ้นแบบนี้ ให้คนมองไปด้านนี้
เพดาน
แบบนี้ ใช่ค่ะ เรียกเฮ็ดอย่างคะ นุ่นว่าไง ก็รีวิวอะไรที่หนูมองว่าอะไร ถ้าอะไรที่สิ่งดีๆที่เขาทำ สิ่งดีๆที่เขาทำมา เขาก็ต้องควรที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับไปไงทุกคนหนูมองอย่างนี้ เพราะว่าผลของการกระทำมันมีเสมอ ถ้าณวันนี้ไทยแบบ รู้สึกแบบ รู้สึกแบบว่า ถ้าไทยรู้สึกแบบว่า เออฉันไม่โอเค นึกออกปะ ฉันไม่โอเค ก็น่าจะเป็นมา ตั้งแต่แรกที่เรารู้สึกจับสังเกตคนนี้ ใช่ นึกออกปะ แต่ว่า อืม เราก็ลองนะ เราก็ลองว่า เออ ถ้าไทยอยู่กับเรา แล้วจะปฏิบัติกับคนอื่นเหมือนเดิมไหมวะ เพราะหนูมองว่าหนึ่งน้ำใจมันสำคัญในเมื่อเรามีมาแล้วเป็นพื้นฐานของเรามาอยู่แล้ว เราก็ไม่อยากให้ตรงเนี้ย มันหายไปนึกออกมา อืม ทำ ทำไป นู่นนี่นั่น คางเป็นอะไร มดกัดค่ะ เลยเอามา เอามาไอ้นี่ดามไว้ค่ะ
แพ้มดค่ะ
แพ้มดค่ะมันกัดหลายตัวมันรุมกัด
เอออย่างนะตอนเนี้ย อ่า ถ้าอย่าง น้ำเชน มันก็พร้อมที่จะแบบ
โอ้ยพี่น้ำก็พร้อมที่จะช่วยเลย
คือวิ่งมาเลยน้ำอ่ะ ไม่ได้สนิทกับแนทด้วยนะ น้ำอ่ะเป็นคนแต่งตัวเป็นเพื่อนนุ
ลุกเลย
แต่ลุก ลุกเพื่อที่จะไป
วันนั้นเหมือนกับมงกุฎเฉลยอ่ะที่หนูช่วยพี่นุ่นอยู่อ่ะแล้วแบบ
ไปช่วย อืม ใช่
ไม่ไม่เหมือนแบบว่าพี่แนทไม่มีใครที่จะหยิบเสื้อแล้วเขารีบไง
อืม
แล้วหนูก็คือแบบมือยังจับอันนี้อยู่อ่ะ
อืม
เออ
พี่น้ำก็วิ่งขึ้นมาเลย
ไอ้น้ำก็
แบบเร็วเลยอ่ะ
อืม
ก็ก็คือช่วย
ชาร์จเลย
หนูช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย หนู พี่หนู บางทีบางครั้งคนมัน น้ำอ่ะ มันจะไม่ได้เดินไปไหน
ใช่เพราะพี่น้ำเข้ามาเขาเก็บเงินละ
อืม
เออ มันไม่ได้ไม่ได้เดินไปไหน แต่ถ้ามันเหลือบตามมาเห็น
เห็นนะ
เหลือบไป
ปุ๊บ
แป๊บเดียวอะ
เห็น
มันลุกขึ้นมาเลยว่า
ลุกเลย
อืม
ถอดไหมพี่ ใส่ไหม หรืออะไรแบบเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้
อืม
แต่ตรงโซนนู้นพี่น้ำก็ช่วยหมดละ
ใช่
โซนนู้นอะของหนูจะช่วยโซนเนี้ย
เออโซนนู้นอ่ะ
อืม
ใช่ อันนี้เสียงน้องดีมค่ะ เสียงน้องดีม ดีมนี่ก็ เลิศ คือด้วยนิสัยอะคล้ายๆกันหมดเลย คือ อย่างแรกเลยหนูชอบตรงที่ว่า หนึ่ง น้องๆอะน้ำใจมัน มัน มันเป็นเลิศ เข้าใจฟีลปะ คือนะวันนี้มันไม่ต้องมานั่งเป็นเพื่อนหนูก็ได้นะ <laughs> มันกลับบ้านไปใช้ชีวิตของมันก็ได้นะทุกคนแต่ อย่างไอดีมเนี้ย อ่ะก็มานั่งไทยก็มาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านมันเหงา
คือ
ที่บ้านให้หนูนั่งคุยกับใครคุยกับพ่อแม่ไปกะ
อืม
ก็คือคุยเรื่องแหละย้อนอดีตไง <laughs> ก็ให้พ่อกับแม่พักผ่อน
อืม
ใครอะ พี่หมวยถามใครอะ เนี่ย พี่หมวย
แบบเนี้ย
จำเฮาได้บ่ จำเฮาได้บ่ เราปักหมุด หน้าไปเรื่อยๆ ตัวนี้ก็ทาก่อนนอนนะทุกคนที่หนูปักหมุดไว้ให้เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะจ๊ะ อืม ก็นั่นแหละทุกคน พวกหนูมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรอะ คือ ใครทำดีมาเขาก็ได้สิ่งดีๆกลับไปแค่นั้น แค่นั้น นะ มีเด็กสงสัยพี่นุ่นไปโดนอะไรมา โดนต่อยอะ
เดินไป
โดนต่อยคนมึงโป้งมาเนี่ย แล้วเราก็จับไม่ทันไง จับไม่ทันปุ๊บเราก็จับงี้แง่ขึ้นปึ๊บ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 ให้ตกน้ำไงทั้งคู่ พอตกน้ำไปทั้งคู่ปุ๊บทำไงอะ ทำไงอะ ทีนี้เราก็เลยเป่าลูกโป่ง ปื๊ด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 แล้วเกาะลูกโป่งไง ทีนี้แม่งไปถึงแปซิฟิกเว้ยทุกคน ฟังนะ
เหรอ
แล้วคือมันไปถึงแปซิฟิกใช่ป่ะ แล้ว แล้วทีนี้ทำไงดีอะ แปซิฟิกแม่งมีจอร์ด มีจอร์ด เราเลยขึ้นเรือไปหารถ แล้วบอกรถ รถไปส่งเราหน่อยที่หมอชิดเว้ย ปุ๊บ เขามาเรือปุ๊บทีนี้ก็มาจอดที่หมอชิดปุ๊บทีนี้ เดินไง เดิน สะดุดปึ๊ก สะดุดปึ๊ก แต่เรารับทันไง ป้องแบบเนี้ย ยังไม่บวมนะ ยังไม่เป็นไรนะ ตอนนั้นยังไม่เป็นไร ปุ๊บเราเดิน เดินปุ๊บมันมันไม่นั่งกินก๋วยเตี๋ยวไง
อืมอืม
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวปุ๊บ กินก๋วยเตี๋ยวไอ้ไอ้เส้นอะแม่งพันเข้าไปในนี้ ปุ๊บ ก็เลยขอเขามาดามไว้
คืออยู่บนเรือยอชต์แต่ได้กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ซึ่งก๋วยเตี๋ยวพัง ใช่แล้วมาหมอชิดอยู่แปซิฟิกมาหมอชิด
หมอชิดมันไม่ได้มีแค่รถหรอกมันมีเรือด้วย
ให้นั้น มี
อ๋อ
พี่เพิ่งไปขยายมาไง
อ๋อ
จากแสมสาร
อ๋อ อืมอืม โอเค
ป่ะอืม จริงทุกคนจริง
แล้วลาบูบูนี่มาพร้อมสติกเกอร์ค้างอ่ะ
อันเนี้ย
อืม
อืมไปเล่าให้ฟังคือไปห้าง
มีเรื่อง
ไปห้างเว้ยไปห้างปุ๊บ ทีเนี้ยเราก็เอ๊ะ ทำไมเจ็บเจ็บจังเลยวะคำคำดู สิงโตพูดออกมาจากตรงเนี้ย ลูกสิงโตอ่ะ จริงโผล่มาบอกช่วยหนูด้วยช่วยหนูด้วย พี่มันไปนั่งอยู่ในห้างพี่เอาแหนบอะดึงลูกสิงโตออกมาดึงออกมาจากตรงเนี้ยทุกคน ดึงออกมาปุ๊บ ทำไงดีไอไอเราก็เจ็บอยู่ไง ทำไงดีวะแค่ ไปซื้อลูกงูมาตัวหนึ่ง พี่ไปซื้อลูกงูมาตัวหนึ่งสรุป พี่เอาลูกงูอะพันพันเข้าไปในไส้ที่มันอยู่ตรงนี้ พันพันพันมันปุ๊บเอาน้ำหยอด เท่านั้นพี่ก็เลยเอาลาบูบูปิด
คืองูกินจมูกจมูกกิน หมดแล้วมั้งไงอะหิวออกมาไม่ได้
โดนลาบูบูปิดไว้
โลลู
สรุปลาบูบูช่วย
ช่วย
อืม
ช่วยอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ชีต้า
อ๋อ
ชีต้าช่วย ชีต้าไปปลูกต้นไม้แถวนั้นพอดีไงพี่ก็เลย
อืม
ให้มาช่วย
โอเค ถ้าแม่จะเล่าเรื่องแบบนั้น
ไลฟ์นี้มีประโยชน์อ่ะทุกคนขอบคุณมากที่พิมพ์ขึ้นมาแบบนี้ <laughs> เพราะว่าเออ
รายนี้มีประโยชน์
ก็จริงก็มีประโยชน์
เอไอ น่าจะแบบว่า เป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวก็ทำไม
ทำไมไปไม่ให้เขาทำนิ้วก้อยให้วะ เขาบีว่า เพียงแค่ปลายเล็บเนี่ยมัน แปรงฟัน <laughs> แปรงได้ค่ะแต่ใช้แปรงของเด็ก
ของเด็ก
เพื่อที่จะเลี่ยงเลี่ยงตรงเอ่อในส่วนของแผล นะครับ อันนี้เป็นไหมละลาย ไหมละลายนะครับ โอ้โหใครพิมพ์ว่าหนอนบุ้งวะ
ใคร
แรงเกินพูด
นี่
หนอนบุ้ง
แบบนี้
พูดเหรอ
หนอนบุ้งน่ากินพวกเนี้ย เสียใจเหมือนกันเว้ย